ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพา ไปชมบรรยากาศข้างบนสะพาน ภูมิพล1ภูมิพล2นะครับหรือว่าวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับเพื่อไปดูว่า จะไป ถนนเส้นไหนได้บ้างนะครับจะไปทางไหนได้บ้างนะครับอยู่ บนสะพานภูมิพล1 2นะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับถนนปู่เจ้านะครับกำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อไปขึ้น สะพาน ภูมิพลนะครับ หรือว่าวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวเข้ามาก็จะเห็นป้ายถนนกาญจนาภิเษกตรงไปนะครับพระรามที่3ก็สุขสวัสดิ์ก็เลี้ยวขวานะครับ มีป้ายบอก ให้เห็นชัดเจนนะครับ พระรามที่3แล้วก็ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ตรงไปนะครับ ส่วนถนนกาญจนาภิเษกก็จะเบี่ยงซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นตรงกลางนะครับซ้ายสุดจะไปวัดบางหญ้าแพรกนะครับ กำลังจะวนขึ้น วงแหวนอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าสะพานภูมิพล1 2นะครับ นี่ก็จะกำลังจะขึ้น สะพานภูมิพล2แล้วนะครับ ฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เห็นป้ายนะครับสุขสวัสดิ์ ซ้ายมือนะครับตรงไปก็จะไปถนนพระรามที่3นะครับ เพื่อไปข้าม วงแหวนอุตสาหกรรมอีก สะพานหนึ่งนะครับ เพื่อไปข้ามอีกหนึ่งสะพานนะครับนั่นก็คือสะพานภูมิพล1นะครับ ตอนนี้อยู่สะพานภูมิพล2นะครับ เดี๋ยวจะไปทางสุขสวัสดิ์นะครับ ย้ายนะครับไปสุขสวัสดิ์นะครับส่วนถ้าตรงไปก็จะไปพระรามที่3นะครับ เพื่อไปข้ามสะพานภูมิพล1นะครับ ฝั่งนู้นจะไปพระราม3นะครับ ตอนนี้จะออกซ้ายไปทางสุขสวัสดิ์ก่อนนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ ครับตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็นป้ายนะครับ ตรงไป ไปดาวคะนองนะครับแต่ว่าจะขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับ เพื่อไปลงถนนสุขสวัสดิ์นะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถ้าออกซ้ายก็จะไป พระประแดงนะครับเข้ากับถนนสุขสวัสดิ์นะครับแต่ว่าไป ทางพระประแดงสมุทรเจดีย์นะครับเห็นป้ายนะครับ ดาวคะนอง อยู่ขวามือนะครับขึ้นสะพาน ข้ามนะครับ ช่องซ้ายสุดก็จะ ไปพระประแดงนะครับเพื่อไป ออกถนนสุขสวัสดิ์นะครับ แต่ตอนนี้จะกลับรถนะครับเพื่อกลับไปทางเดิมนะครับ ตอนนี้จะกลับรถใต้ สะพาน นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะไปสุขสวัสดิ์นะครับ พระประแดงนะครับ ทีนี้กลับรถก็จะขึ้นสะพานภูมิพลเหมือนเดิมนะครับ ข้างบนก็จะมาจากทางพระประแดงนะครับ ข้ามถนนสุขสวัสดิ์มานะครับ จะขึ้น ภูมิพลเหมือนเดิมนะครับ บริเวณนี้ ช่องซ้ายสุดนะครับจะไปพระประแดงแล้วก็ไป ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ช่องซ้ายสุดนะครับก่อนที่จะขึ้น วงแหวนเนี่ยนะครับก่อนจะขึ้นสะพานภูมิพล 1-2 นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นสะพานภูมิพล1และสะพานภูมิพล2แล้วนะครับ ช่องซ้ายนะครับจะไป พระประแดงแล้วก็ไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ตอนนี้จะไปพระรามที่3นะครับ ตรงไปจะไปพระรามที่3นะครับซ้ายมือก็จะไป ปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกนะครับปู่เจ้าสมิงพรายนะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ลงปู่เจ้านะครับ จะตรงไปถนนพระรามที่3นะครับ ขึ้นมาจากสุขสวัสดิ์นะครับ ขากลับนะครับ มีป้ายบอกนะครับ พระรามที่3ก็ตรงไปนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปปู่เจ้าสมิงพรายถนนกาญจนาภิเษกนะครับ นี่อยู่บน ตรงกลางนะครับวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าสะพานภูมิพล1นะครับ ตอนนี้จะไปสะพานภูมิพล1นะครับเพื่อไปพระรามที่3นะครับ ถนนพระรามที่3นะครับ ก็จะไป จบกับที่มาจากสะพานภูมิพล2นะครับ จากพระประแดงนะครับ ก็จะไปลงถนนพระรามที่3นะครับแล้วก็จะกลับรถ กลับมานะครับ มีโอกาส นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับบนสะพาน ภูมิพล1ภูมิพล2นะครับว่าไปทางไหนได้บ้างนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ บริเวณนี้เป็น3ช่องจราจรนะครับลงมาจากสะพานภูมิพล1เนี่ยนะครับ3ช่องจราจรนะครับ ลงมาจากสะพานภูมิพล1แล้วนะครับใกล้จะถึง แยกแล้วนะครับมีแยกไฟแดงนะครับ เดี๋ยวซ้ายจะไปคลองเตยนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปสาธุประดิษฐ์นะครับ ตอนนี้จะเลี้ยวขวานะครับ เป็นแยกไฟแดงนะครับตรงนี้3แยกไฟแดงใหญ่นะครับ เป็นถนนพระรามที่3นะครับข้างหน้านะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะออกคลองเตย ขึ้นทางด่วน นะครับหรือจะ ไปพระราม4ไปสุขุมวิทได้นะครับ เลี้ยวขวามาแล้วครับก็ จะกลับรถนะครับ ตรงไปก็จะวิ่งยาวไปเลยนะครับนั่นแหละ วงเวียนใหญ่ท่าพระ จรัญสนิทวงศ์นั่นแหละครับ ตรงไปนะครับ หรือจะออกเจริญกรุงก็ได้นะครับ ตรงไปก็จะไปได้หลายที่นะครับ เจริญราษฎร์ถนนตกนะครับไปได้นะครับ ถ้าวิ่งยาวก็วงเวียนใหญ่นั่นนะครับ ศิริราชบางกอกน้อยนะครับ ออกบางซื่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับรถนะครับ กลับรถไปที่เดิมนะครับ กลับรถไปขึ้นสะพานภูมิพลนะครับกลับถนนปู่เจ้านะครับ ป้ายบอกชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกลัวหลงทางนะครับ ก็จะมาถึงแยกเดิมแล้วนะครับ ที่เลี้ยวมาตะกี้นะครับ ซ้ายนะครับขึ้นสะพานภูมิพล1เหมือนเดิมนะครับ กลับมาขึ้นมาจากพระราม3แล้วนะครับเนี่ยปู่เจ้าสมิงพรายสุขสวัสดิ์นะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ ตามป้ายเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นสะพานภูมิพล1แล้วนะครับ ขึ้นมาจากฝั่งพระราม3นะครับ นี่นะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับ ชัดเจนนะครับ ออกซ้ายไปสุขสวัสดิ์นะครับ ตัวนี้เป็นสะพานภูมิพล1นะครับ ขึ้นมาจากทางฝั่งพระราม3นะครับ ซ้ายไปถนนสุขสวัสดิ์ ตรงไปก็ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ กาญจนาภิเษกเลยนะครับ นี่นะครับสุขสวัสดิ์ออกซ้ายนะครับ นี่จะไปปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ก็ ตรงไปเพื่อไปขึ้นสะพานภูมิพล2นะครับ ลงถนนปู่เจ้า หรือว่าจะไปถนนกาญจนาภิเษกก็ได้นะครับวงแหวนรอบนอกมอเตอร์เวย์นั่นแหละครับ นี่ครับสะพานภูมิพล2นะครับ เป็น3ช่องจราจรนะครับ นะครับเป็นป้ายแล้วนะครับ ซ้ายมือก็ลงถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ตรงไปก็ จะไปขึ้นถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เพื่อเข้าถนนมอเตอร์เวย์นะครับวงแหวนรอบนอกนะครับ นะครับก็จะลงปู่เจ้าสมิงพรายแล้วนะครับ ตรงไปก็กาญจนาภิเษกเลยนะครับโอ้มอเตอร์เวย์นะครับวงแหวนรอบนอกนะครับ วันนี้จะลงปู่เจ้านะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ และติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ